แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
รักของแม่ส่องทางที่สดใส
ให้อยู่ร่มเย็นมานาน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ รายการ 5 สุดยอด จาก 200 คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ 45 พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ 88 เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด 5 อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ ร้านอาหาร Wine Happening Big Sen LED 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งสำหรับวันนี้ 5 สุดยอด จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเมนูที่สร้างความอร่อยให้ชาวไทย ตั้งแต่เช้า สาย บ่าย ยันค่ำในตอนเกาเหลาเลือดหมู จากกว่า 550 ร้านเกาเหลาเลือดหมูทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมาแล้วกว่า 20 สำนัก ต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสุดยอดร้านเกาเหลาเลือดหมูขั้นเทพ ที่อร่อยจนแทบจะลืมหายใจ และ 5 ร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ถูกจัดอันดับให้อยู่ใน 5 สุดยอด จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรก เจ๊กจุน ที่สุดของร้านเกาเหลาเลือดหมู ขวัญใจชาวพุทธมณฑลจากพ่อค้าพายเรือขายหมูในคลองบางกอกน้อย เชี่ยวชาญในเรื่องหมูมามากกว่า 30 ปี พัฒนามาเป็นร้านเจ๊กจุน เกาเหลาเลือดหมูสูตรโบราณ ที่อร่อยสะเทือนวงการตัวจริง
เกาเหลาเลือดหมูที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยต้องร้านเลือดหมูเจ๊กจุนสายสี่เท่านั้นครับ
ร้านที่ 2 ในเวง ร้านเกาเหลาเลือดหมูสูตรเตาถ่าน ประจำย่านเยาวราช ด้วยส่วนประกอบต่างๆ ที่ต้องชิ้นใหญ่ size big พร้อมเครื่องที่จัดเต็มล้นชามกว่า 10 ชนิด จึงโดนใจขาโจประจำถิ่นมาแล้วกว่า 3 ยุค 3 สมัย
เลือดหมูเด็ดเครื่องในเจ๋งต้องในเว้งเยาวราชเท่านั้นค่ะ
ร้านที่ 3 เจ๊กซิงร้านเกาเหลาเลือดหมูปราบเซียน แห่งตลาดสี่เสาเทเวศ ด้วยเกาเหลาเลือดหมูสูตรพิเศษ ที่เจ้าของร้านมันเพียรปรุงกันตั้งแต่ตี 1ทุกวัน จนคนละแวกนั้น ยกให้เป็นร้านเกาเหลาเลือดหมู ที่อร่อย จนแทบจะเก็บไปฝัน
เกาเหลาเลือดหมูเจ๊กเซ็ง อร่อยเด็ดโดนใจค่ะ
ร้านที่ 4 เจ๊หมวย ร้านเกาเหลาเลือดหมูในตำนาน ประจำสี่แยกคลองเตย สืบทอดความอร่อยจากรุ่นอาแปะ ส่งต่อสู่รุ่นอาหมวยมาเกือบ 50 ปี จนชาวคลองเตย ต่างยกให้เป็นเจ้าแม่แห่งวงการเกาเหลาเลือดหมูตัวจริง
มาคลองเตยถ้าไม่แวะกินเกาเหลาเจ๊หมวยคลองเตยมาไม่ถึงนะคะ
และร้านที่ 5 เฮียเล็ก ร้านเกาเหลาเลือดหมูรุ่นเก่า ประจำถนนอิสรภาพดำเนินการโดยเฮียเล็ก เจ้าของร้านที่พร้อมบริการทุกท่านด้วยใจ จนกลายเป็นความอร่อยที่ถูกพูดกันปากต่อปาก ตั้งแต่นักโซยลายคราม ยันขาสั้นไว้โจ
ครับร้านเฮียเล็กหมู3อย่างนะครับแม่อร่อยคืนจานตังค์ไม่คืนครับ
และในช่วงต่อไป 5 ส่วนประกอบหลักของสุดยอดเมนูชามนี้ ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเกาเหลาเลือดหมูในแต่ละชาม เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ตรงไหนกันบ้าง เราไปชมกันได้ในช่วงเมนูเด็ดกับ Big Sen LED
อย่างแรกที่เด่นแล้วก็คือเรื่องน้ำซุปก็คือร้านพี่เนี่ยจะมีหมูสามชั้นเยอะต้มมาสดๆใหม่ๆแล้วก็พอต้มเนี่ยความหวานของสามชั้นจะออกในน้ำใช้เวลาต้มนานมากชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง หลักต่อมาก็คือเครื่องในที่สดแล้วเครื่องในหลากหลายมากคือร้านพี่จะมีเครื่องในทั้งหมด13อย่างและน้ำสำคัญที่ร้านจะเดือดจัด เพื่อที่จะทำให้มันไม่คาวก็จะมีเมนูเด่นอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูสามอย่างก็จะมีหมูชิ้น หมูสับ แล้วก็หมูกรอบแต่ที่สำคัญคือหมูกรอบกับหมูสับนี่จะเด่นมากหมูกรอบของเรานี่คือจะมีการปรุงเครื่องหมักเครื่องก่อนที่จะทอด และการทอดของทางร้านเนี่ยจะทอดให้แห้ง ถามว่าทอดให้แห้งทำไมก็คือให้น้ำมันในตัวออกให้หมดทานแล้วจะไม่อ้วนและจะหอมและกรอบส่วนผักทางร้านที่ใช้ก็จะมี3อย่างผักตำลึง แล้วก็ผักกาดหอมแล้วก็ผักชีครับส่วนทางร้านก็เลือดหมูนี่ก็คือจะนุ่มหอมแล้วก็ต้มนานครับร้อนตลอดเวลากัดเข้าไปก็นุ่มๆลิ้นอร่อยมากครับ ครับและนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเกาเหลาเลือดหมูของร้านเฮียเล็กหมูสามอย่างครับผม
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเกาเหลาเลือดหมู และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า 30 ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด และยังมีนักชิมจากทางบ้าน ที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกถึง2ท่าน นั่นก็คือ ลักชัยชัยวัน หรือจิจ๊ะชายหนุ่มผู้รักเกาเหลาเลือดหมู จนเรียกได้ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อ ประภพพรวงประดู่หรือน้ำแข็ง สาวน้อยวัยใส ผู้มีเกาเหลาเลือดหมูเป็นเมนูเด็ดในดวงใจ ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากร้านเจ๊กจุนให้หมูถึง2ชนิด ทั้งหมูชิ้นส่วนสะโพกและหมูสับที่หมักได้อย่างลงตัวแบบสุดๆ เครื่องใน 5 ชนิด ทั้งกระเพาะ ไส้ ตับ หัวใจ และสิ่งจีสด นุ่ม พอดิบพอดีคำ น้ำซุปที่ใช้ส่วนสะโพก ต้มกับรากผักชีกลมกล่อมโดนใจ ผักจิงจูไช่ที่เจ้าของร้านปลูกเองกับมือ และยังมีเห็ดหอมชิ้นใหญ่ แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร พร้อมกับเลือดไซจัมโบ้ที่ให้กันแบบเต็มเต็มความลงตัวของเกาเหลาเลือดหมูชามนี้ จึงเป็นขวัญใจของชาวพุทธมณฑลมาแล้วกว่า 30 ปี ร้านที่สองในเวง เนื้อหมูส่วนสันในชิ้นใหญ่ เนื้อแน่นเต็มคำ เครื่องในหลากหลายกว่า 9 ชนิด ที่ให้กันแบบล้นชาม สดใหม่ชิ้นโต น้ำซุปที่ใช้กระดูกหมูส่วนสันหลังเคี่ยวกว่าหลายชั่วโมง จนหอมกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุง เลือดหมูชิ้นใหญ่ เนื้อแน่น คัดมาเป็นอย่างดี ลงตัวเป็นที่สุด ตบท้ายความอร่อยด้วยผักจิงจูไช่ที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้เกาเหลาเลือดหมูชามนี้ โดนใจชาวเยาวราชไปแบบเต็มๆร้านเจ๊กเซ็งเนื้อหมูที่ให้กันมาถึง 3 ชนิด ทั้งหมูลวกที่ใช้ส่วนสะโพก หมูกรอบและหมูสับ เครื่องในแบบครบครัน ทั้งหัวใจ กระเพาะ ม้าม ตับ ไส้ เสี่ยงจี โดนใจคนชอบเครื่องในแบบสุดๆ เลือดหมูชิ้นอวบใหญ่นุ่ม แทบไม่ต้องเคี้ยว น้ำซุปสูตรพิเศษที่เคี่ยวด้วยกระดูกหมู 15 กิโลกรัมต่อหม้อ ความหวานจึงสุดจะบรรยาย ผักกาดหอมและตำลึงที่เป็นยาสมุนไพรอย่างดี อยู่ในชามแบบครบครัน จึงทำให้เกาเหลาเลือดหมูชามนี้อร่อยแบบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเลย ร้านเจ๊หมวย หมูสับที่หมักมาเป็นอย่างดี และหมูแผ่นที่ใช้ส่วนสันคอ ชิ้นใหญ่ นุ่ม เต็มปากเต็มคำ เครื่องในกว่า 8 ชนิด ทั้งไส้ ตับ กระเพาะ เรียกได้ว่าจัดมาแบบเต็มๆจริงๆ ยังมีเลือดหมูเนื้อนุ่มชิ้นใหญ่ ที่นำไปลวกน้ำเกลือก่อน เพื่อดับกลิ่นคาว น้ำซุปที่ได้ความลงตัวของเนื้อหมู และกระดูกหมูที่เคี่ยวมาเป็นอย่างดี ปิดท้ายด้วยผัก3ชนิด ทั้งผักกาดหอม ตำลึง และจิงจูไช่ จัดมาอลังการขนาดนี้ บอกได้เลยครับว่าต้องโดน ร้านเฮียเล็ก ใช้หมู3อย่าง ทั้งหมูสับที่หอมพริกไทย หมูชิ้นนุ่มๆ และพิเศษที่หมูกรอบที่ปรุงรสมาในตัว ก่อนนำมาทอดอย่างพิถีพิถัน เครื่องในนานาชนิดที่ให้กันมาเต็มๆล้นชาม สดใหม่ไม่มีกลิ่นคาว น้ำซุปที่ใช้หมู3ชั้นมาต้มกับกระเทียมสดและรากผักชี เลือดหมูสดๆชิ้นใหญ่ นุ่มโดนใจกันเต็มๆ เมื่อเพิ่มเติมความอร่อยด้วยผักชีตำลึงและผักกาดหอมไปด้วยนั้น มันอร่อยจนแทบหยุดไม่ได้เลยจริงๆ และ 5 ส่วนประกอบหลักที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพ นั่นก็คือผัก เครื่องใน เลือด น้ำซุป และหมู โดยที่เราจะเริ่มจากผักของร้านเจ๊กจุนกันก่อนเลยครับ
ผักให้ 9.5 คะแนนค่ะ นอกจากมีผักใบเขียวนะคะ แล้วก็ยังมีเห็ดหอมด้วยนะคะ มันเลิศตรงนี้แหละ
ร้านในเวง
ให้ 8.5 ครับ ผักจิงจูฉ่ายครับ ให้เยอะเหมาะสำหรับคนชอบครับ เป็นตัวเลือกที่ดีครับผม
ร้านเจ๊กเซ็ง
ผักนะครับให้ไป 9 คะแนนแล้วนะครับ ผักเขามี 2 อย่างนะครับ ที่ชอบคือตัวผักกาดหอมนะครับ อร่อยมากครับ สีเขียวสดสะอาดน่าเคี้ยวครับ
ร้านเจ๊หมวย
ให้ 9.5 ค่ะ มีให้มา 3 อย่างค่ะ จินจูฉ่ายตำลึง แล้วก็ผักกาดหอมค่ะ แล้วก็สดน่าทานมากค่ะ
ร้านเฮียเล็กครับ
ผักให้10คะแนนครับ ร้านนี้เน้นตำลึงนะครับ แล้วก็ผักกาดหอม แต่ถ้าลูกค้าต้องการจิงจู้ฉ่ายก็มีให้ครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเฮียเล็ก มากันที่ส่วนต่อไป นั่นก็คือเครื่องในนั่นเอง โดยที่เราจะเริ่มจากเครื่องในของร้านเจ๊กจุนกันก่อนเลยครับ
ให้ 9.5 ค่ะ ที่นี่จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ตับนุ่มมากค่ะ หั่นมาพอดีคำกำลังดีเลยค่ะ ทานง่ายมาก
ร้านในเวง
เครื่องในให้ 9.5 คะแนนครับ เครื่องในที่นี่เขาหั่นชิ้นโตมากครับ ดูแล้วน่ารับประทานดีครับ
ร้านเจ๊กเซ็ง
เครื่องในนะคะให้ 9.5 คะแนนค่ะ เป็นเครื่องในชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ดึงดีด้วยนะคะ และที่สำคัญไม่คาวค่ะ
ร้านเจ๊หมวย
เครื่องในนะครับให้ไป 9 คะแนนครับผม เครื่องในทางร้านจัดมาให้หลากหลายมากนะครับ ที่ชอบมากนะครับก็คือไส้นะครับ อร่อยมากครับ
ร้านเฮียเล็กครับ
เครื่องในผมให้ 10 ครับ เยอะสดพูนเต็มชามเลยครับผม
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านเฮียเล็ก มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบนั่นก็คือเลือดนั่นเอง โดยที่เราจะเริ่มจากเลือดของร้านเจ๊กจุนกันก่อนเลย
เลือดก็ให้ 9 คะแนนนะคะ มาเป็นชิ้นเต่งๆอวบๆเลยค่ะ
ร้านในเวง
เลือดให้ 9.5 คะแนนครับ เลือดนิ่มครับ ไม่มีกลิ่นคาวครับ
ร้านเจ๊กเซ็ง
สำหรับเลือดนะคะให้ 10 เต็มค่ะ นุ่มมากค่ะ ไม่แข็งอร่อยค่ะ ทานง่ายค่ะ
ร้านเจ๊หมวย
เลือดผมให้ 9.5 ครับ เลือดชิ้นใหญ่เต็มชาม ไม่คาวครับ รสชาติดี
ร้านเฮียเล็กครับ
เลือดนะครับให้ไป 9.5 คะแนนแล้วนะครับ เลือดเนี่ยโหแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับ เนื้อแน่นแต่นิ่มนุ่มอร่อยครับผม
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเจ๊กเซ็งเรายังเหลืออีก2ส่วนประกอบสุดสำคัญ ที่จะชี้วัดความอร่อย ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ
ค่ะสำหรับร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ชอบในวันนี้เนี่ยนะคะ ตัดสินใจยากมากค่ะ แต่ว่าก็เลือก
ยังอยู่กับรายการ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง ผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน 3 ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดชามนี้ มากันที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของเมนูชามนี้ นั่นก็คือน้ำซุปนั่นเอง โดยที่เราจะเริ่มจากน้ำซุปของร้านเจ๊กจุนกันก่อนเลยครับ
น้ำซุปนะครับให้ไป 9 คะแนนครับผมน้ำซุปเนี่ยเขาปรุงรสน้ำซุปด้วยกระเทียมนะครับแล้วก็มีรากผักชีด้วยครับได้กลิ่นกระเทียมอร่อยครับ
ร้านในเวง
น้ำซุปให้ 9 ครับผม หอมรสชาติของพริกไทยครับสดร้อนๆอร่อยทีเดียวครับ
ร้านเจ๊กเซ็ง
น้ำซุปผมให้10คะแนนเลยครับรสชาติกลมกล่อมมากครับ น้ำเชงๆครับใสๆอร่อยมากครับ
ร้านเจ๊หมวย
น้ำซุปให้ 9.8 คะแนนนะคะ เป็นน้ำซุปที่หวานละมุนมากเลยค่ะ
ร้านเฮียเล็กครับ
น้ำซุปให้10คะแนนเต็มค่ะ ที่นี่จะหอมหมูสามชั้น แล้วก็หอมกลิ่นพริกไทยอร่อยมากค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเฮียเล็ก มาถึงส่วนสุดท้าย นั่นก็คือ หมูนั่นเองแหละครับ เรามาเริ่มกันที่หมูของร้านเจ๊กจุนกันก่อนเลยครับ
หมูนะครับให้ไป 9 คะแนนครับเป็นหมูชิ้นนะครับไม่ติดมันเลยครับ เนื้อหมูสีขาวสะอาดน่าทานมากครับ
ร้านในเวง
หมูให้ 9.5 ค่ะ ที่นี่ใช้หมูชิ้นนะคะ แล้วก็นุ่มอร่อยมากค่ะ
ร้านเจ๊กเซ็ง
สำหรับหมูผมให้ 9 คะแนนครับ ใช้ส่วนสะโพกครับเหนียวนุ่มกำลังดีเลยครับ
ร้านเจ๊หมวย
หมูผมให้10คะแนนเลยครับหมูแผ่นใช้สันคอนะครับส่วนหมูสับทำได้กลมกล่อมนะครับเค็มนำนิดๆนุ่มอร่อยมากครับ
ร้านเฮียเล็กครับ
หมูนะคะให้ 10 ไปเลยค่ะ เป็นการรวมมิตรหมูมากเลยนะคะ มีทั้งหมูกรอบหมูชิ้นหมูสับแล้วก็ยังมีกระดูกอ่อนด้วยนะคะ เคี้ยวนี่มันกรุบกรุบสุดๆเลยค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านเจ๊หมวย เราไปดูกันสิครับว่านักชิมของเรา เขาจะชื่นชอบเกาเหลาเลือดหมูของร้านไหนเป็นพิเศษ
ค่ะสำหรับร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ชอบในวันนี้เนี่ยนะคะตัดสินใจยากมากค่ะ แต่ว่าก็เลือกเจ็กเชงนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยครบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปตัวเนื้อหมูเครื่องในโอ๊ยมันครบถ้วนนะคะ
เกาเหลาเลือดหมูที่ชอบวันนี้ได้แก่ร้านเจ๊หมวยคลองเตยครับ เลือดเขานิ่มนะครับ หมูเครื่องในนุ่มไม่มีกลิ่นคาว โดยเฉพาะน้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมได้ใจเลยครับ
ร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ประทับใจมากที่สุดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือร้านเจ๊หมวยครับ เลือดหมูเนี่ยนุ่ม น้ำซุปหวานนิดๆเครื่องในอร่อยสุดยอดครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ร้านเกาเหลาที่ชอบก็คือร้านเฮียเล็กหมูสามอย่างค่ะ มีทั้งหมูกรอบ หมูนุ่ม หมูสับ แล้วก็น้ำซุปหอมมากค่ะ
ร้านเกาเหลาเลือดหมูที่ผมชอบที่สุดในวันนี้นะครับผมขอยกให้เฮเล็กหมู3อย่างครับส่วนประกอบน้ำซุปหมูเครื่องใน รสชาติดีครับทานได้ไม่เบื่อครับผม
แต่ละร้านนั้นก็มีสูตรเด็ดความอร่อยที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าใครๆก็ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันให้ได้สักครั้งในชีวิต ส่วนจะไปกันอย่างไรนั้น ถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้ว ในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ เจ๊กจุน จากถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีให้เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสาย 4 เมื่อเจอถนนอักษะให้ตรงมาอีก 300 เมตร จะเห็นร้านเจ๊กจุนอยู่ทางซ้ายมือ ในเวงเกาเหลาเลือดหมู จากถนนเยาวราชมุ่งหน้าไปทางถนนมังกร เมื่อเลยสี่แยกพดุงดาว ให้สังเกตทางขวามือจะเห็นถนนแปลงนาม ร้านในเวงเกาเหลาเลือดหมู จะอยู่บริเวณหัวมุม เจ๊กเซ็งเกาเหลาเลือดหมู จากถนนสามเสนมุ่งหน้าไปทางสี่เสาเทเวศ เมื่อข้ามสะพานเทเวศนฤมิตให้เลี้ยวขวาเข้าซอยลานหลวง 14 ร้านเจ๊กเซ็งจะอยู่ในซอยแรกทางซ้ายมือเยื้องกับตลาดเทวราช เกาเหลาเลือดหมูเจ๊หมวย จากถนนสุขุมวิทเลี้ยวเข้าสู่ถนนพระราม 4 ตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นสี่แยกคลองเตย ให้ขับเลยสี่แยกมาแล้วชิดซ้าย ร้านเกาเหลาเลือดหมูเจ๊หมวย จะอยู่ทางซ้ายมือ เฮียเล็กหมูสามอย่าง จากสี่แยกพรานนกให้ตรงไปที่ซอยอิสรภาพ 44 เลี้ยวเข้าซอยไปประมาณ 100 เมตร จะเห็นร้านเฮียเล็กหมูสามอย่าง อยู่ทางซ้ายมือ ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max ด้วยนะครับ กว่า 130 ร้านเกี๊ยวซ่าทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากนักชิม ทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นมาแล้วกว่า 20 สำนัก คัดมาเพียง 5 สุดยอดร้านเกี๊ยวซ่าขั้นเทพ ในสัปดาห์หน้า ร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน 5 สุดยอดของเราบ้าง ติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับ และร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิม ติดตามความเคลื่อนไหวของ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่กลุ่ม Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ